ขอบคุณค่ะ
ชัยภูมิยังไหวอยู่หรือเปล่า
โอ้
โอ้โห
แรกๆก็ยังหวั่นๆอยู่
อ่า
แต่พอเราเริ่มเดินเริ่มเดินเข้าไปนิดนึงนี่ชัยภูมิไม่ธรรมดา
ชิดทุกที่เลย
ชัยภูมินี่เป็นคนมักมวนอยู่แล้ว
เดือนที่แล้วเราไปที่ภูเขียว
ภูเขียว
สุดยอดไม่แพ้กันนะครับ
เป็น ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลเนาะ
อ่า
แล้วก็ได้มีโอกาสมาที่เกษตรสมบูรณ์อีกแต่เก้านี่คอยมาล่ำเนาะมาล่ำมาว่าจะเป็นปฐมบันเทิงศิลป์ศิลปินภูไทยเออก็พี่น้องสิมาให้กำลังใจหลาย
นะครับ เออ ครับผม อ่าหนาแน่นแบบนี้
นี่แหละแม่น
ทุกๆครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ วันนี้ก็มาในรูปแบบของคอนเสิร์ตนะคะตอนนี้ก็แอนอรดีก็เป็นศิลปินอิสระที่ยังไม่ได้มีสังกัดที่ไหนนะคะพี่น้องเจ้าภาพที่จ้างไปวงนั้นวงนี้ก็ได้แล้วแต่
อ่า ครับผม ได้ไปเลย
ได้เบิร์ดงัวออกลูกก็จ้างได้เลยค่ะ
ได้คือเก่า
ได้หมายถึงว่าวงเฮานี่นะ
มองเอาไปได้เบิดบ่แม่นว่าเอาไปเบิดใจเกินร้อยบ่แม่นนี่
เออใช่
เพิ่น ฮะ
มาผู้ใดจ้า รุ่นน้องผู้ใดล่ะ
เอา เพิ่นบ่ได้เบิ่งโซเชียลติ
เป็นหยัง
เอาปล่อยสิริชัยประกาศกลางร้านเลยเมื่อคืนนี่
วางเลย
ห้ามแอนอรดีร้องมักบ่าวรุ่นน้องว่าซั่น
นี่ สิได้ฟังบ่ล่ะจ้า เราบ่อยหนูร้องแหม
เราเราไปใส่เหรอฮะ
แต่ว่ามันบ่เป็นหยังได้เราบ่ได้อยู่แหม
ไปว่า
เออ
เราไปอยู่ดอก
บ่ได้บ่ได้ย่านได้ล่ะ
บู มุจารับผิดชอบใส่อรดีนะ
มันแน่เนาะ ย่านอีหยังเขาบ่อยู่แหม มันเป็นการแสดง
อ๋อ
ร้องเพลงอะไรที่คนอยากฟังนี่เราก็ต้องอยากร้องให้อยู่แล้ว
อยากฟังบ่ครับบักเบารุ่นน้องอยากฟังขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว แบบนี้ต้านทานไม่ไหวครับ เราต้องไปแล้วล่ะ
จัดให้ตามคำขอจ้า
ให้เราขอครับ
ขอเสียงคนที่ชอบกินเด็กหน่อยจ้า
ขยับเข้ามาเยอะกับพวกเราเนี่ย
บอกลาบอกใคร หัวใจมาฟ้ารุ่นน้องแค่เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตายามเขาผ่านมาผ่านไป ก็นั้นจะทำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหงมาก ขอบคุณค่ะ
โยกย้ายใส่แล้วก็ต้องกับแอนอดีในช่วงนี้
คนเขาเลือว่าพี่คือยอดเซียนผู้หญิง
พ่อแม่
เห็นเห็นเห็นใบหน้า สอบราเห็นแล้วอยากดี เขามองอ้างเป็นเสือสิงชอบมองชอบยิงชอบยิงชอบดู คุยกันนานจ้องตะวันแทบใจล้นสวงมา สองสองสองห้านั้น แต่งงานกันปีนี้ต้องสวงรักจริงและจะไม่หึงไม่หวงถึงพี่จะควงผู้สาวมามากมาย
เออ
เสด็จพ่อไปคะ
เสด็จพ่อก็ได้มาบัดนี้
เสด็จพ่อ
ครับว่าจังไดเสด็จลูก
คือว่าจังสี่ดอกไปคะ มีผู้เบาผู้เบาสารคาม มาจีบลูกสนอก นี่เพิ่นมาถามอยู่นี่ว่า
เออ
มักเพิ่นซ้ำใดซ้ำใดซ้ำใดสนอกไปคะเสด็จพ่อ
เอาเจ้ามักเพิ่นบ่ละอรดี
โอ้ย หน้าตาเพิ่นคือเป็นตาเจ้าสู้แท้ไปคะเสด็จพ่อ
แต่ยินข่าวว่าผู้บ่าวทั้งมหาสารคามอีกเจ้าสู้บ่คอย
เมียหลายคนเด็กแท้ค่ะ
ไปลำบ้านใดได้เมียบ้านนั้นสดิยะนี่
ตี้
โอ้ย
อันนี้ถือว่าเป็นการขึ้นกำไรให้ลูกค้า
<laughs>
ได้ยินว่าขอมุ่นมากเด้ไปคะเสด็จพ่อ
โอ้ ข้อมูลเพิ่นหลาย
จ้า
โอ้ย
ผู้สาวอยู่ชัยภูมิก็มีเด้ไปคะ
ชัยภูมิก็มี
สองคนคุณแล้ว
สองคน นี่ละทางเกษตรสมบูรณ์นี่ละ
คักเนาะ คักเนาะ
ยายไปทดเทียบเขาเด้อ
สิว่าจังไหนล่ะไปคะ
ฮักซ้ำใดฮักซ้ำใดฮักซ้ำใดก็ว่ามาซ้ำนั้นตัวเนาะ
เอา ฮักซ้ำฟ้า ได้อยู่บ่จ้า น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สำลีลาวดีนาง มักเรวตา นั้น ใต้สวรรค์สันฟ้า ขอ อาสา ปีนไป ขอให้ได้คู่อาย ใจน้องบ่หวั่นกลัว หัวใจทั้งสี่ห้อง ของนางมอบให้พี่
อยู่ใส่หัวใจเจ้าอยู่หมองใด
ตราบจนชั่วชีวิต
ผู้ใดโศกให้ไผอยู่นี่
ผู้ใด ผู้ใด
ผู้ใดโศกให้ไผมาเนี่ย โอ้ย
ร้อยพันปีก็ห่วมอาย ใจคนหัวบ่เปลี่ยนแปลง
ห่วย
พี่ พี่
มันล่ำเลียงไหนเดี๋ยวนี้ ผาแดงนั่งอ้ว
ผาแดงนั่งไอ
ผาแดงนั่งอ้วที่คือมีหอดตะไล